สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี เอฟ ซี ช่อง Lady Racing กันทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะบุ๋มอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะ มีรถเข้าใหม่นะคะ มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ นั่นก็คือ Toyota Altis หนึ่งจุดหก อี นะคะ ปี สองพันสิบสี่ ค่ะ คันนี้ สีเทางามๆคันนี้เลยนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้ากันเลยดีกว่าค่ะ ด้านหน้านะคะเป็นกระจังหน้าโครเมียมค่ะ ตาโลโก้ Toyota นะคะ จะอยู่ด้านหน้าแบบนี้นะคะ สวยมากค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ และตรงนี้นะคะยังมีเอ่อกล้องนะคะด้านหน้าติดมาให้แล้วอีกด้วยค่ะ นี่นะคะ ดีไซน์ของรถ อ่า อัลติสคันนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าโคมไฟเนี่ยจะแทบเป็น อ่า ชิ้นเดียวกันกับกระจังหน้าเลย เป็นดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวเท่มากๆค่ะ เหมาะ เหมาะสมกับคำว่า so excited ของเขาจริงๆค่ะ มาดูกันในส่วนของตัวไฟนะคะ ไฟนะคะเป็นไฟหลอดไส้ค่ะ นี่ ทั้งไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟหน้าเลยนะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ยังใช้การได้ดีเหมือนเดิมนะคะ มาดูในส่วนของล้อนะคะ มาดูในส่วนของล้อนะคะ ล้อเป็นล้อแม็กสิบหกนะคะ ยางเนี่ย ยางปียี่สิบเอ็ดค่ะ ดอกยางนะคะ ยัง ยังเหลือๆ ยังใช้การได้ยาวๆอยู่เลยนะคะ นี่ นี่คือในส่วนของดอกยาง โอเค เรามาต่อกันที่กระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ เป็นกระจกพับปรับไฟฟ้านะคะ มีคิ้วกันสาดนะคะ ตรงนี้ติดมาให้แล้วนะคะ กระจกขับยังเป็นกระจกของโรงงานโตโยต้าแท้อยู่นะคะ เพราะว่ามีสติกเกอร์นะคะ ของโตโยต้าติดยังติดอยู่ตรงนี้อยู่นะคะ มือจับค่ะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แต่ว่าคาดด้วยโครเมียมสีเงินตรงนี้นะคะ นี่ ดีไซน์สวยมากๆเลยค่ะ ท้ายนะคะเป็นไฟ แอล อี ดี Light Guiding ค่ะ ยังคมสวยเด่นชัดอยู่เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ มีไฟทับทิมให้ค่ะ ตรงนี้ และนี่คือในส่วนของด้านหลังของน้อง Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด อี คันนี้นะคะ โลโก้ทั้งหมดเนี่ยยังคงเดิมสภาพเดิมอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดด้านหลังกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง นี่นะคะ บุ๋มเปิดด้านหลังมาแล้วนะคะ ก็จะเดี๋ยวจะให้ดูในส่วนของนี่ น็อตนะคะ ยังไม่เคยผ่านการไขหรือเปลี่ยนหรือยังไงนะคะ นี่นะคะ และบริษัทเพชรยนต์นะคะของเรานะคะคัดแต่รถเฉพาะเกรด A เกรดสวยเกรดนางฟ้าสภาพนางฟ้าเท่านั้นนะคะ นี่จะบอกได้เลยว่ามาในส่วนของช่องเก็บของเนี่ยกว้างมากๆ ส่วนตรงนี้นะคะเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ไม่ต้องตกใจเดี๋ยวเราเก็บงานให้แน่ๆค่ะ ถ้าเกิดพี่วันวันที่ลูกค้ามารับรถนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดข้างในว่ามีอะไรกันบ้างอ่าเราเปิดข้างในตรงนี้นะคะ เรามียางอะไหล่ให้นะคะ เม็ดจำนวนของเม็ดอาร์คซีลทางมะพร้าวเนี่ยยังอยู่ครบนะคะ ไม่เคยผ่านการทำสีหรืออะไรมาก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในกันบ้างดีกว่าค่ะ ว่าภายในจะเป็นยังไงกันบ้าง อ่า เปิดประตูออกมาแล้วนี่คือประตูฝั่งคนขับนะคะ เบาะนะคะเป็นเบาะหนังสีดำค่ะ โอ้ยเท่มากๆ สายเบลต์ยังใช้การได้ดีอยู่นะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ อ่า มัลติฟังก์ชันค่ะ มีระบบเพิ่มเสียงลดเสียงให้ตรงนี้นะคะ และตรงนี้นะคะเป็นในส่วนของที่พรมรองเท้านะคะ เป็นหนังนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ นี่ มีมาให้แล้วไม่ต้องไปซื้อหาเพิ่มเติมเลยเจ้าของเดิมเนี่ยใส่มาให้แล้วเรียบร้อย ถ้าเกิดไปเราไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อเพิ่มเลยค่ะ โอเคค่ะ อยู่ในบุ๋มมาอยู่ในส่วนของที่นั่งคนขับแล้วนะคะ เดี๋ยวมาลองสตาร์ทเครื่องกันดีกว่าว่า น้อง Toyota Altis หนึ่งจุดแปด อี คันนี้เนี่ย จะยังใช้การได้ดีหรือไม่นะคะ หรือว่า จะ เสียงเครื่องน้องจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทไปพร้อมๆกันค่ะ คันนี้นะคะเป็นระบบ Start Engine นะคะ นี่ สตาร์ทแล้ว อ่า นี่คือในส่วนของเรือนไมล์นะคะทุกคนนี่ เป็นแบบนี้นะคะ เท่มากๆ หน้าจอเป็นหน้าจอแบบ เอ่อ Android นะคะ เป็นระบบสัมผัสเราสามารถแบบ สัมผัสได้ ตรงนี้นะคะ จะปิดก็ได้นี่ ทุกอย่างยังคงใช้การได้ดีเหมือนเดิมอยู่เลยนะคะ อ้าว อันนี้นะคะเป็นในส่วนของม่านบังแดดไม่ต้องตกใจนะคะทุกคนเรามีให้อยู่แล้วแต่ว่า เพียงแต่ว่าเรายังไม่ได้ใส่เท่านั้นเองนะคะ เราถอดเอาไปทำความสะอาดนะคะ ยังไม่ได้ใส่ให้เดี๋ยววันที่ลูกค้ามารับรถเนี่ยเราใส่ให้แล้วเรียบร้อยแน่ๆค่ะ ตรงนี้เป็นไฟนะคะ ไฟยังใช้การได้ดีอยู่นะคะ ยังติดอยู่ ไฟตรงนี้ก็ยังติดอยู่นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวมาดูสภาพภายในห้องเครื่องของน้อง Toyota Altis หนึ่งจุดแปด อี คันนี้กันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ นี่นะคะ เริ่มจาก ทางส่วนนี้นะคะ จะเห็นได้ว่า อ่า ไม่มีรอยไขนะคะ น็อตไม่มีรอยไข เม็ดอาร์คยังอยู่ครบทุกจุดนะคะ นี่ น้อง Toyota Altis คันนี้นะคะ มาในเครื่อง วี วี ที ไอ นะคะ Duo นะคะ เครื่องบอกได้เลยว่าสภาพเดิมจากโรงงาน แท้ๆเลยค่ะ Altis คันนี้นะคะ มาในราคา สี่แสนเก้าพัน บาทค่ะ เลขไมล์ระยะการใช้งานของน้องนะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนหก หมื่นสี่ สี่ร้อยแปดสิบแปด กิโลเมตรค่ะ เอาละค่ะ ใครสนใจที่อยากจะมีรถนะคะ เอาไว้ใช้ เอาไว้ขับขี่ คันนี้บุ๋มบอกต่อแนะนำต่อเลยค่ะ สภาพภายในเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำมาอย่างแน่นอนค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ บุ๋มต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ แล้วครั้งหน้าบุ๋มจะเอารถคันไหนมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันอีก หรือบรรดา เอฟ ซี ได้ดูกันอีกเนี่ย ต้องติดต้องฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บุ๋มด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปแล้ว สวัสดีค่ะ